วันนี้ครับมาเองกลางคลังสินค้าเลยนะฮะแล้วฉากกว้างแบบนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากครับคือต้องบอกตรงนะฮะว่ามีเหตุการณ์หนึ่งพี่บีพี่จอนสันคือผมเนี่ยขายของมา
ครับ
5 ปีใช่ไหมผมก็กังวลแบบว่าพ่อแม่จะเบื่อนะก็เลยอยากจะขายตะขาบครับให้พี่จอนสันพี่บีพี่ทรายเนี่ยลองขายโดยไม่มีผมดูนี่ไปดูภาพเหตุการณ์ครับวันนั้นส่งจอนสันกระทรายครับขาย SJ Mop ครับเป็นไม้ถูพื้นพร้อมถังปั่นครับนี่เห็นภาพอย่างนี้นะจริงๆผมยืนตะโกนอยู่ข้างๆสายพูดอย่างนี้สิเร็วอีกนิดนึงเวลาจะหมดแล้วพี่จอนสันสุดท้ายเกิดมหกรรมครับผลิตไม่ทัน
ผู้กำกับผู้กำกับ ใช่เลยฮะ
โอ้โหขายดีจนแบบว่าต้องหยุดขายต้องถอดการ on air ออกนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการประสบความสำเร็จในทางความคิดของผมเลยคือผมเนี่ยต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านแล้วกันเพราะว่าลูกผม5คนนะคือไม่ค่อยได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรอกอยู่แต่บ้านคราวนี้อะไรที่เกี่ยวกับบ้านผมก็จะอินมากครับแล้วเคยเดินไปแบบว่าเขาขายวัสดุก่อสร้างอ่ะเป็นคลังแบบนี้แหละใหญ่ๆเลยนะแล้วก็นี่พอไปเจอถังแบบนี้ครับนี่ไม้ถูพื้นผมก็อยากได้นะลองดูราคาครับ1ถังเขาขายกัน990 บาทแล้วเป็นราคามาตรฐานเลยนะคือที่ไหนก็แล้วแต่แบรนด์นำเข้าอะไรแปะยี่ห้อก็990 บาทครับจนสุดท้ายเนี่ยผมก็นั่งดูทีวีเพราะเราก็ต้องศึกษาทีวีช้อปปิ้งเหมือนกันใช่ไหมเฮ้ยมีวันหนึ่งบอกว่ามีคนหนึ่งเขาขายนะ1ถังแถม2ถัง990 บาทแล้วก็ตกใจเราก็นึกในใจทำไมต้องซื้อถึง3ถังนะจนแบบว่าพอเราเดินไปดูแม่บ้านเราโอ้โหเหมือนหลอดไฟมันปิ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยคือแบบโอ้โหเพราะว่าผมเนี่ยนะครับคือห้องนอนผมเนี่ยก็จะมีกลิ่นลาเวนเดอร์นิดนึงเพื่อหลับสบายใช่ไหมคราวนี้เนี่ยเราก็ไปดูถึงห้องโถงครับแขกไปใครมาบางทีผู้ใหญ่มาแล้วก็บอกไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ครับท่านครับเชิญครับเชิญครับอย่างเงี้ย
อ่า
ฝุ่นเฟินอะไรมันก็เข้ามาแต่เราจะเอาไม้ถูพื้นที่ถูห้องโถงแล้วไปถูห้องนอนเหรอคราวนี้โอ้โหกลายเป็นยิ่งปิ้งปิ้งเลยครับเพราะว่าเข้าไปห้องครัวครับกลิ่นน้ำมันหอยกลิ่นซีอิ๊วครับพอถูน้ำมันหอยถูซีอิ๊วมาถูห้องนอนผมไม้ปาแก้มีคราบมันอีกแล้วจะนั่งเล่นกับลูกเลยจบเลยครับผมเลยยอมซื้อ3ถัง990
โอ้ ไปถูห้องนอนอ๋อไม่ได้
บาทเลยจนทนไม่ไหวไปดิวมาขายเองพอดิวมาขายเองเดี๋ยววันนี้มีพิเศษกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ถามพี่จอห์นสันก่อนครับว่าสคริปต์ที่ทำให้ผลิตไม่ทันเนี่ยคืออะไรครับ
ให้ดูครับอย่างแรกเลยฮะนั่นคือไม้ถูของเขาครับทำจากสแตนเลสอย่างดี304ไม่ขึ้นสนิมครับ
นี
แข็งแรงท่นทานน้ำหนักเบาไม่เปลืองแรงนะและที่สำคัญครับมันปัดยืดหดได้ตามความสูงของเราครับนี่อย่างผมนะสูงสัก180นะก็ยืดยาวเลยฮะ120แล้วถูแบบนี้ครับมันไม่ปวดหลังไงครับผมและให้ดูครับนี่ผ้าถูของเขาครับทำจากผ้าไมโครไฟเบอร์ฮะตัวนี้ลักษณะอยากให้นึกถึงสำลีฮะสำลีเวลาโดนน้ำเป็นยังไงครับมันดูดซึมน้ำซึบแห้งเลยใช่ไหมฮะแล้วตัวนี้ครับมันก็จะดูดซึมน้ำเหมือนสำลีเลยครับผมและที่สำคัญครับเอาไปปั่นแป๊บเดียวคือแห้งไวไม่อมเชื้อโรคครับและให้ดูครับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่ นี่คือเดี๋ยว1ถังคือมีที่ไม้และอันหนึ่งแล้วก็แถมให้อีกอันหนึ่งเอาไว้เผื่อซักนี้เลย
ใช่ เป็น2 อันครับ ใช่ฮะเป็น2 อันยังไม่พอครับนี่ฮะในส่วนของถังปั่นของเขาครับคุณเชนนี่ตรงที่ปั่นนะมันคือทีเด็ดครับมันลื่นปลื้ดอย่างดีแบบนี้เลยและเป็นสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมครับน้ำหนักเบาและนี่ถังใหญ่ครับจุน้ำได้ถึง5ลิตรครับและวิธีการใช้ก็ง่ายครับไม่ต้องไปบิดมือให้มันเลอะแบบนี้นะฮะนี่ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดนี
แล้วเรื่องสุดท้ายคือ นี่ แล้วถาม่พี่บีเลยครับต้องบอกว่าการที่ผมมายืนแบบนี้เนี่ยมันจะมาล้อเล่นไม่ได้นะเหตุการณ์ที่เราไปดิวมา แล้วทำให้ทุกคนสบายใจเลยซื้อนั่นคืออะไรครับ
ต้องมีการรับประกันสินค้านะคะ อย่างตัวนี้นะคะ รับประกันตัวทั้ง 1 ปีเต็มไปเลยนะคะ ถ้าหากว่าได้รับสินค้าไปแล้วตัวนี้มันเกิดไม่หมุนขึ้นมานะคะ ติดต่อมาที่เราได้เลยค่ะ เราจะประสานกับผู้ผลิตนะคะทำการเคลมสินค้าเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับแล้วต้องบอกว่าปีนี้นโยบายเราสนุกมากขึ้นนะ จะไม่ on วนไม่อะไรแล้วนะ
ครับ
1 on air 1,000 สิทธิ์หมดจริงแล้วยุติการ on air เลยนะ 1 แถม 2 990 พร้อมรับประกันไอตัวหมุนๆเนี่ยนะ 1 ปีเนี่ยนะ มันก็ไม่พอสิครับ อันนั้นเขาก็ได้กำไรกันทั่วไปใช่ไหม วันนี้ลงสนามเองขนาดนี้นะครับ ซื้อ 1 แถม 2 990 บาทเชิญที่อื่นนะที่นี่นะฮะมาเลยนะครับนี่เป็นซื้อ 1 แถม 3 ไปเลยยังคงจ่ายแค่ 990 บาทเอาไปเลย 4 ถัง ถูได้ 4 ห้องนะเลือกเลยจะห้องนอนห้องโถงอะไรก็แล้วแต่นะครับซื้อ 1 แถม 2 เชิญที่อื่นซื้อ 1 แถม 3 เชิญที่นี่ 990 บาทนะครับโทรมาเลยที่ 1451 หรือ Line @Armado นะครับใครที่มีประสบการณ์เดียวกันกับผมนะเป็นนักแต่งบ้านเสาร์อาทิตย์ต้องเดินไปดูต้นไม้ดูหญ้า ดูโต๊ะสนามนะครับวันนี้สามารถจ่ายได้เหมือนกันอุดหนุนทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนก็ตั้งใจขายของนะครับถังละ 990 นะครับแต่นี่คือเสน่ห์ของสุขทุกการสั่งซื้อการซื้อของผ่านทีวีจำกัดพันสิทธิ์มันต้องสนุกครับเพราะฉะนั้นซื้อ 1 แถม 2 เชิญที่อื่นแต่สุขทุกการสั่งซื้อของทีวีช้อปปิ้งของเราครับซื้อ 1 แถม 3 ยังคงจ่ายแค่ 990 หารออกมาในกดเครื่องคิดเลขมาครับเหลือแค่ถังละ 247 บาท 50 สตางค์แล้วค่าส่งอ่ะอย่าไปพูดเลยนะวันนี้เอาสะใจอย่างเดียวครับ4ถังพอไม้ถูพื้นแบบนี้ใส่กล่องใหญ่ๆ4กล่องแบบนี้จ่ายแค่ 990 รีบโทรมาตอนนี้เลยครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @Armado นะยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วแล้วหลายคนบอกว่าเอาอีกแล้วคุณเชนนะเพิ่งซื้อไป 3 ถัง 990 บาท แล้วก็ลูกค้าประจำไม่เคยดูแลเลย Armado Card ลดราคาไหมครับพี่บี
ลดแน่นอนเลยนะคะ เซตนี้นะคะ ลดไปเลย 50 บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ 940 บาท ได้ทั้งหมด 4 เซตเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมย้ำคอนเซปต์อีกครั้งนะครับวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ซื้อจริงๆ โดยเฉพาะคนที่แบบว่ามีบ้านแล้วรักบ้านของเรานะครับเพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยเขามีหน้าที่ในการใช้ชีวิตต่างกันนะอย่างห้องนอนเนี่ยผมถือว่าเป็น safe zone เลยแล้วยิ่งแบบว่าผ่านช่วงโควิดมานะบางทีผมก็ถูด้วยฆ่าเชื้อเลย นี่คือห้องนอนเนี่ยนะเราก็ต้องรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดห้องโถงครับแขกไปใครมาอย่าไปซีเรียสจะได้สบายๆไม่ต้องเกรงนะครับห้องน้ำนี่ก็สำคัญนะบางทีเราไม่อยากล้างแบบว่าน้ำยาแรงๆอ่ะเราอยากแค่ถูไงถูให้มันสะอาดให้มันหอมก็ใช้ถังหนึ่งก็ได้ แล้วโดยเฉพาะห้องครัวย้ำนักย้ำหนานะครับกลิ่นน้ำมันหอยกลิ่นซีอิ๊วกลิ่นทอดปลาโอ้อย่าไปเอาไม้อันนั้นเนี่ยมาถูห้องนอนเลยนะครับเอาไป
ใช่
4 ห้อง 4 ถังแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ Line @Armado นะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนบอกโปรโมชั่นรอบสุดท้ายให้พี่จอห์นสันย้ำว่า SJ Mop ทำอะไรได้บ้างครับ
นี่ครับผมเอาไป test กับไม้ถูพื้นทั่วไปให้ดูแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยเราเอาซอสเทลงพื้นไปแบบนี้ครับแล้วก็ test คู่กันไปนี่ป๊าดเดียวนะฮะดูฝั่งที่เป็น SJ Mop นะปื้ดเดียวครับซอสหายเกลี้ยงพื้นเงาแวบเลยนะฮะและยังไม่พอครับถ้าเป็นไม้ถูพื้นทั่วไปเวลาจะซักทีใช่ไหมต้องบิดอุ้ยมันจะไม่กล้าบิดมันแหยงมือมันเลอะมือแต่พอเป็น
นี่ ครับผม
SJ Mop แบบนี้ครับใส่ที่ปั่นกดปั๊บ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 แห้งสะอาดเลยครับและยังไม่พอครับเขาไม่ได้ใช้แค่ถูพื้นนะเพราะมันยืดด้ามได้แบบนี้ครับนี่เอาไปถูกำแพงบ้างนี่ถูฝ้าเพดานบ้างใช้ได้ครบอเนกประสงค์จริงๆครับผม
ครับ อยากได้ก็ได้นะ อะไรก็ได้เลยนะแต่วันนี้ครับต้องอยากได้แล้วครับ
ใช่ฮะ
เพราะนี่คือซื้อ 1 แถม 3 ที่นี่ที่เดียว จ่ายแค่ 990 บาทนะครับไว้ใจได้แน่นอนวันนี้ผมลงสนามเองนะครับอย่าให้น้อยหน้าจอห์นสันกับทรายนะ4ถังพร้อมไม้ถูพื้นแบบนี้ใส่กล่องใหญ่ๆ4กล่องแบบนี้จ่ายแค่990 รีบโทรมาตอนนี้เลยครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะวันนี้ขอบคุณ SJ Mop ด้วยนะครับมอบโปรโมชั่นเด็ดๆให้เรามีถังที่ 4 อยู่จริงนะครับตกถังละ 247 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเอาไปเลย 4 ถังใช้ได้ 4 ห้องจ่ายแค่ 990 บาท ซื้อที่อื่นอาจจะได้แค่ถังเดียวนะหรือซื้อทีวีช้อปปิ้งอาจจะได้แค่ 3 ถังแต่ซื้อตอนนี้ครับ 4 ถังมีอยู่จริง 990 บาท ยิงมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับ
รีบโทรเลยค่ะ
รีโทรครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับหลังจากไม่ได้ขายโกเซรั่มมาเนี่ยโอ้ยร่วมเดือนนะเพราะว่าหลายคนเราบอกแล้วว่าเราจะหยุดขายแบบที่แถมเยอะๆแล้วซึ่งตอนนี้เฉลยก่อนนะเราปรับราคาไปแล้วครับก็คือ
โอ้โห
4 ขวดใหญ่ 999 บาทนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนจริงๆ
ขอบคุณครับ
ก็ยังอุดหนุนด้วยใจรักวันนี้ครับเรียกว่าโปรโมชั่นจ่ายน้อยแต่ใช้ได้นานละกันเอาง่ายๆแล้วเหมาะสมเนี่ยก็คือหมดก่อน
โอ้โห
2 ปีแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอย้ำเลยนะครับว่าตัวนี้ที่ขายดิบขายดีนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยบรรจุด้วยในส่วนของเนื้อไข่ปลาคาเวียร์สีดำที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วสารสกัดทองคำ 24K ที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้ครับกลับมา on air ให้แบบนี้ใครที่ซื้อ 4 ขวดใหญ่ 999 บาทใช้ได้ 20 เดือนเนี่ยก็ถือว่าอุดหนุนลูกอุดหนุนหลานไปแต่วันนี้ใครเปิดทีวีมาเจอนะครับอนุญาตให้ยกเลิกบิลเลยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ของนะหรือว่าเก็บปลายทางอะไรก็แล้วแต่ครับเพราะใครเห็น
ค่ะ
on air นี้แล้วโทรมาเนี่ยนะครับลดกลางอากาศเลย 400 บาทนะเหลือแค่ 599 บาทใช้ไปเลย 20 เดือนตามคำขอเลยนะครับพร้อมแล้ว 1,000 สิทธิ์วันนี้โทรมาเลยครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับจริงๆแล้วโปรโมชั่นนี้เนี่ยเคยจัดเมื่อ 9 เดือน 9 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับแต่วันนี้จัดให้เลยนะครับ4 ขวดใหญ่จาก 999 บาทใช้ได้ 20 เดือนจ่ายแค่ 599 บาทนะครับรีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะใครมีบัตรใบนี้ลดราคาด้วยครับจาก 599 บาทลดไปอีก 60 บาท เหลือ 539 บาทนะครับรีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะถามน้องทรายเลยแล้วกันหารกันออกมาตกวันละกี่บาทคะ
เอาจากประสบการณ์ทรายนะคะคุณแม่ขา10 ปีที่ผ่านมาขายครีมแบบนี้เฉลี่ยแล้วตกวันละ30 บาทค่ะพี่เชน
30 กว่าบาทใช่ไหมแต่วันนี้ครับลองคิดเลขพร้อมกันนะ599 บาทตั้ง
ครับ
หารด้วย 20 เดือนนะจะออกมาไม่ใช่วันละ 30 บาทนะเดือนละ 29 บาท
เฮ้ย
95 สตังค์นะได้ใช้ Gold Caviar Concentrate Serum ครับไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากเกาหลีใต้ทองคำ 24K จากสวิตเซอร์แลนด์ทาไปเลยแล้วหน้าเด้งหน้าตึงนะครับรอยเหี่ยวเนี่ยแลดูตื้นขึ้นกันทุกคนที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยที่เอามาเป็นรีวิวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะครับ4
โอ้โห
ขวดใหญ่จาก 999 บาทตามแคตตาล็อกที่อยู่ตามบ้านของทุกคนนะครับวันนี้ใครเห็น on air นี้ลดไปเลย 400 บาท เหลือแค่ 599 บาทนะครับรีบโทรมาก่อนที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับอยากจะให้ทุกคนรีบจองสิทธิ์จริงๆเพราะว่าตัวนี้เรายุติการขายมาร่วมเดือนแล้วแล้วเราก็ up ราคาไปเรียบร้อยก็คือ 4 ขวดใหญ่ 20 เดือน 999 บาท แต่ใครโทรวันนี้อย่าลืมนะครับลดกลางอากาศไปเลย 400 บาทเหลือแค่ 599 บาทโทรมาก่อนที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับคิดถึงมากเลยเนาะเนี่ยคือจริงๆเนี่ยผมนอนไม่หลับเลยนะ เพราะว่าเราก็จะแบบว่าเราเอาสินค้าอื่น on air และจะเห็นเราขายไม้ถูพื้นบ้างใช่ไหมขายโซล่าเซลล์บ้างขายครีมทาฝ้าบ้าง วันนี้ครับ Gold Caviar Concentrate Serum ครับ 4 ขวดใหญ่ 20 เดือนจาก 999 บาท เหลือเพียง 599 บาท รีบโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับวันนี้ยินดีกับ 1,000 สายที่โทรทันด้วยนะครับ
รีบโทรครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 31 ธันวาคม 2567